อะไรกันนะ
อ้าวนี่เนียนเนียนมาจากไหน
เนียนเนียนมาแอบดู
ขำนะแย่ ผมแม่งชอบมีอะไรอย่างเงี้ยแม่งประหลาดประหลาดแม่งชอบมีอะไรกับชีวิตเกิดชีวิตกูอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่ไง
อยากได้อยากได้ลิฟต์อยากได้ลิฟต์
นี่ไงนี่ลิฟต์อย่างเดียวนี่ลิฟต์อย่างเดียวเลย
อยากได้ลิฟต์อยากได้ลิฟต์ป๊อกพี่เจ
นี่เอาอีลิฟต์อย่างเดียวเลย
ก็นั่นไม่มีไอโฟนมันรอไอ
ไอ้นี่ ไอ้นี่เอาลูก
ไอ้ถุง
โฟน
อย่างเดียว
ถุงทั้งหมดนี่คือเอามาให้ทำอะไรให้
มันรอไอโฟนห้า
แต่ว่าแต่ที่ใช้อยู่เนี่ยมันมันมันไม่ค่อยเข้าอันนี้ไง
เพราะว่าตอนนี้ศิลปินศิลปิน ศิลปินทั้งหลากหลายกำลังรื้อกระเป๋าอยู่
น่า
เออ
อ๋อ
ครับผมเชิญครับ
โอเคโอเค
นี่มันเก่าแล้วอ่ะเนี่ยเนี่ย
แล้ว ราคานี่ขายตามราคาไหนอ่ะ
เออนี่ work ว่ะ
ข้างในมัน
ไปให้น้องสโหน่ไหมคะ
เออเออ
แปะอยู่ใช่ไหม
ซื้อไอโฟนให้น้องสโหน่
เฮ้ยนี่น่ารักว่ะ
ไม่มัน
เนี่ย
อันนี้น่ารักอ่ะ
ใช่อันเนี้ยอันนี้สวย
ไอ้อันนี้น่ารัก
ไม่เนี่ยนักร้องศิลปินเนี่ยเหล่านี้ให้ซื้อราคาส่งไปเลย
จานนี้ให้
ขายไหม
จานนี้ให้ขอบใจ
เหรอเหรอ
ขอบใจครับขอบคุณครับ
ให้นะแต่ว่าจ่ายตังค์ที่พี่เจ
พี่เจขอบคุณครับพี่พี่เจขอบคุณครับ
ป๊อกป๊อกป๊อก
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิป๊อกป๊อกตรงตรงตรงหน้าพี่เนี่ยนะมี
เอาเลขเข้ามาครับพี่เจขายนะครับเคส iPhone นะครับอันละ
มี MosPatiparn มีโตโน่ เดี๋ยวนะ
ซื้อตอนนี้มี
เจ็ดร้อย
มีซานิ
กว่าบาท
มีน้องโน้ต
ถ้าเกิดว่ารู้จักนักร้องดาราเนี่ยจะลดเหลือ
เต็มเลย เนี่ย
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่มีแล้วพี่จะไปรู้ได้ไงอ่ะ
เนี่ยไอโฟนไปเลยนะ
มันมีแปะ
ซื้อตอนนี้
งั้นไปซื้อไอโฟนเลยปะเราซื้อเคสเลย
เหมือนเหมือน
เอาเคสพี่เจไป
เปล่าเปล่า
เดี๋ยวพี่บอกให้นะ
ซื้อเคสไปก่อนโน้ตแล้วค่อยไปซื้อไอโฟน
อ๋อพี่รู้ละเพื่อนพี่มันฝากให้พี่มาขายในเว็บไซต์
มั่วเลย
อ๋อ
พี่อ่าแล้วมันบอกว่าอย่างนี้คือทุกอย่างมันจะมีแปะอยู่สองราคา
อ๋อนี่
อันนี้ไม่ได้เอามาแจกทั่วไป
นี่เพิ่งเข้าใจนี่เพิ่งเข้าใจ
อ้าวกูไม่รู้กูไม่ได้บอกค่ะแล้วอันเนี้ยคือราคา
นี่เพิ่งเข้าใจ
แต่คนเอาของมาหมดแล้วนะ
ที่ อ่าราคาที่ขายแต่ว่าอันเนี้ยคือราคาทุน
โอ้ยวาย
ถ้าน้องซื้อน้องจะได้ราคาเนี้ย
อ๋อโอเค
อ่า แต่ว่าถ้าจะจ่ายเนี่ยไปจ่ายกับน้องการโน่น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 ไม่ใช่พี่ จ่ายพี่เงินกูแดกหมด
โอ้โหนี่
พี่ก็ขายพี่
ยืนกันมอง รอรอ